สวัสดียามเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาแต่งตัว กับข้าวเสร็จสับแล้วเราจะไปใส่บาตรค่ะ วันนี้เขาทำบุญ เขาเรียกว่าทำบุญกุมเข่านะคะของประเภทนี้คนอีสานนะ เพราะว่า มันต้องได้เฮ็ดทุกๆหมู่บ้านนะคะบ้านพี่นางอีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านก่อยค่ะ เดี๋ยวไปใส่บาตรอนุโมทนาบุญในทุกๆท่านนะคะ แฟนคลับด้วยสายบุญสายธรรมนะคะขอมีความสุขกันเยอะๆนี่ให้อาหารสุนัขก่อน หมาตัวนี้น่ารักนะคะ พี่นางเอามาจากวัดเอาคนเอามาปล่อยที่วัดค่ะ แต่ พี่นางก็เลยไปทำหมันนะ ทำไมถึงเอาไปทำหมัน คุณท่านนัญญานะแกรักหมา แกกลัวมันท้องเยอะสงสารหมา เต็มวัดเลยค่ะ ไม่รู้ใครต่อใครเอามาปล่อย จะไปทำหมัน แต่ พอไปทำหมันแล้วโป๊ะแตกค่ะ โป๊ะแตกอะไรคะ
มดลูกอักเสบ
อันนี้ทำหมันแล้วนะคะ
มดลูกอักเสบ
มดลูกเป็นเนื้องอก
ใช่ครับ
เป็นหนอง สาเหตุที่เป็นเนื้องอกเป็นหนองเนี่ย พ่อเขาไปฉีดยาคุมให้ค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่วัด สงสารฉีดยาคุมให้พี่นางไม่รู้นะคะ แต่พอไปหาหมอโอ้โห เกือบไปเสียเงิน 8,000 ทีนี้คุณหมอคิดเพิ่ม1,000เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่าน้องเขาเป็นเนื้องอกแล้วเป็นหนองด้วย สุนัขเนี่ยถามคุณหมอต้องนะคะ แกเรียนมาทางนี้โดยตรงไม่ให้ฉีดยาคุมนะคะ ไม่ให้กินยาคุมไม่ให้ฉีดยาคุมหมาถ้าจะทำคือทำหมันเลยดูค่ะตั้งชื่อว่าแสนดีอ่ะ เขาเป็นหมาวัดแต่เขารู้ความเขาน่ารักนะแสนดีนี่สีดำด้วย
ครับ
แต่พี่นางเลี้ยงหมาสีดำนี่เสียหมดนะคะรถชนบ้างถูกเขาวางยาเบื่อบ้างตอนที่พี่นางไม่อยู่ แต่ตัวเนี้ย เขาชื่อแสนดีนะลูกนะเนี่ยค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะแปลว่าเราเคยพึ่งพากัน ใหญ่มากเลยเรียกว่าน้องวัวนะคะ
ใช่ครับ
ที่ออกมาหมอยังตกใจเลยคุณหมอก็เลยคิดเพิ่มอีก1,000เกือบได้เสียกัน 8,000 ค่ะ ถ้าอีกเดือนนึงคุณหมอบอกว่าถ้าเราไม่เอาไปทำหมันนี่ น้องอาจจะตายเลยแหละค่ะเพราะว่ามันประมาณเกือบแขนเนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ทำไมตัวเขาอ้วนท้องเขาโตตัวแค่เนี้ยเราก็นึกว่าหมาอ้วนกินข้าววัดแล้วอ้วนแต่ที่ไหนไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นเนื้องอก แสนดีเป็นเนื้องอกนะลูกนะ ทำหมันเมื่อวานแต่ดูเขาแข็งแรงมากเลยค่ะ
ฟื้นตัวเร็วครับ
ฟื้นตัวเร็วมาก ถ้าคุณหมอเห็นคงจะตกใจนะเนี่ย
<laughs>
นี่ต้องขอบคุณคุณธนัญญาเขมเพชรนะคะแกรักหมา นี่มีบุญต่อกันเนาะ เอาไปทำหมันเลยให้ติพาไปกับจุ๋มพาไป พอคุณหมอพอวางยาสลบพอผ่าอ้าว โป๊ะเลยนะลูกนะหนูบุญเยอะเนาะ หายเลยไหมคะดูหน้าเขานี่ดู ขนาดทำมันก็จะแข็งแรงดูหน้านี่ลูกนี่ หมาสีตานี่ฉลาดนะ ที่นี่มีหมาอยู่6 ตัวตายไป2เหลือ4ตัวนี้มาเอาจ้าก่อนจ้าก่อนนะเห็นไหมเขารู้นะเขารู้ขอบคุณด้วย นะลูกนะ รักหนูนะ เนี่ยเขาเรียกว่าหมาให้คุณ คุณธนัญญาได้บุญเยอะติได้บุญเยอะเลย ดูดูดูเขาอ้อนเก่งมาก ไม่เจ็บนะลูกนอนนอนนะ ตามหลักแล้วหมาทำหมันมาเนี่ยต้องเห็นไหมต้องเอาที่ข้อปากเพราะเขาจะเลียแผล
ใช่ครับ
อันนี้บอกว่าอย่าเลียแผลนะมันจะปิ เขาก็ไม่ทำ
ไม่ทำครับ
ไม่น่าเชื่อว่า หมาอะไรรู้ความขนาดนี้ทั้งที่เป็นหมาวัด
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าหมานู่นหมานี่หรือคนเหมือนกันค่ะ ถ้าคนจะรู้ หรือฉลาดเนี่ยเขาจะเกิดด้วยตัวเขาเอง เนี่ยจ้าก่อนเอามือมาจ้าไหน จ้าลูกนะขอบคุณยังขอบคุณที่ทำมันให้ยัง ขอบคุณที่เอามือมาเอามือมาลูกไหนมืออยู่ไหนมาขอมือหน่อย แสนดีขอมือหน่อยลูกนะเฮ้ ดูดู ดูดูดู โอ้ไม่ต้องกลัวนะลูก น้องๆที่อยู่ที่นี่ก็ไม่กัดนะคะทีแรกก็ฮือใส่กันนะ พ่อบอกว่าอันนี้พี่นางเคยเลี้ยงหมามาที่หมาหลังวัดตอนที่พี่นางอยู่กรุงเทพ ชื่อนำโชคแฟนคลับแฟนเพลงเห็นหลายคนเขาก็รักนะเพราะน้องรู้ความ บอกว่าถ้ากัดน้องกัดกันจะไม่เลี้ยงนะเขาก็หยุดนะคะ เขาก็หยุด เพราะฉะนั้นถ้าหมาจะกัดกันที่เอามาเลี้ยงด้วยกันเนี่ยเพราะมันมากันคนละที่บางครั้งมาตัวใหญ่แล้วบางครั้งมาตอนเด็กๆตอนเล็กๆอยู่อันนี้มาตัวโตเลยใช่ไหมลูก ฮะ อยากอีกไหม มองหน้าแม่ทำไม เอาขอไม่อิ่มเลยลูก
<laughs> ไม่อิ่มครับ
หนูไม่อิ่มเหรอเอาอีกไหม
<laughs> ครับ
ฮะเอาอีกไหมลูก ถ้ากินเยอะก็ไม่ดีนะท้องจะปีดนะลูก เพราะหนูเพิ่งทำหมันมาดูแลตัวเองดีๆนะเขาสะอาดนะ
ครับ
เดี๋ยวต้องอาบน้ำมาซะแล้วเนาะ อันนี้อาบไปแล้วครั้งนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยวันที่ไปทำหมันที่นี่หนูจะเป็นหมาที่ได้อาบน้ำ แน่นอนพรมเลยเนี่ย ดูหูดูหู
<laughs>
เย้อนุดูดิมันเจ็บนะลูกนะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะอันนี้พี่นางจะไปใส่บาตรแต่ทุกวันถ้ากลับมาอยู่บ้านนะ
ครับ ครับ
ทุกๆสายบุญทุกๆบุญ สายบุญสายธรรมที่มาพี่นางอนุโมทนาบุญให้ ขอทุกท่านแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆกันสาธุค่ะ
ทิมาราติเรกมภิยุญจิตสัพพราทิโกรัมปนา กมทัตยังกัมปันติสุตังคริตินันทิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลาเตชยมังคลานิ ยินตคาตมติ จตุตานุนันตังกาวันติโย กุลิมาลวันตังอินทิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตตันกัตตมุตตรัง อินทายพุทธวจนันชนะ
กายมัเทสันเต โสมภิ
นาชิตวา